สวัสดี Vogue Thailand ครับ ผมเชนณัชพลเชียวปัญญาโรจน์ครับ
ก็โอปอลกิจภาธรครับ
ครับ และนี่คือ What's in my bag นะครับผมสำหรับเชนและโอปอฮะ
ครับผม
เอาของใครก่อนดีฮะ
พี่เชนเปิดก่อนเลยฮะ
ของผมแล้วฮะ อย่างแรกเลยครับ คือ iPad ก่อนแล้วกันครับ ชิ้นใหญ่สุด เวลาผมเอาไปที่ไหนมีแต่คนทักว่าแบบเอาทีวีมาด้วยเหรอ เพราะว่าปกติผมจะแบบเขาเรียกว่าอะไรทำทุกอย่างใน iPad หมดเลยครับ อย่างเช่นแบบอ่านบทหรือว่าวาดรูปอะไรเงี้ย จริงๆผมตั้งรูปโปรเป็นรูปที่ผมวาดเอง เฮ้ยเห็นหรือเปล่าฮะ ใช่ เพราะปกติผมก็จะวาดรูปในนี้ด้วยครับผม
ครับแล้วก็สำหรับชิ้นแรกของปอก็เป็นทีวีเครื่องที่สองเหมือนกันครับ
<laughs> ไม่ต่างกัน
ก็เป็น iPad เหมือนกันนะครับ แล้วก็ก็เหมือนกันไม่มีอะไรข้างในก็เป็นรูปที่ถ่ายเองเหมือนกัน
เฮ้ย
ใช่
อันนี้คือถ่ายเองเหรอครับ
ใช่ครับถ่ายเอง
ชิ้นที่สองของผมคือกล้องแล้วกันครับ ชอบถ่ายรูปครับ ก็จะมีสลับกับกล้องโทรศัพท์บ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็อาจจะมีแบบถ่ายวิวบ้าง แล้วก็ให้คนอื่นถ่ายตัวผมเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอเค ของปอชิ้นต่อไปเป็นกล้องเหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นกล้องฟิล์ม ก็คือแบบว่าบางทีแบบว่าอยู่ใน moment ที่รู้สึกประทับใจก็จะเอาขึ้นมา snap แค่นี้
เฮ้ย เราคล้ายๆกันเลยนะ
เมื่อก่อนชอบถ่ายรูปแต่เดี๋ยวนี้ก็แบบอยากให้คนถ่ายให้มากกว่า
ได้ เอาเอากล้องนี้มาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถ่ายให้แลกกันครับผม ชิ้นที่สามของผมคือแว่นกันแดดแล้วกันครับ ช่วงนี้ก็คือติดมาจากในซีรีส์ฮะ เพราะว่าในซีรีส์ผมจะใส่แว่นบ่อยมาก แล้วก็รู้สึกว่าในชีวิตจริงเวลาผมจะออกไปเจอแดดหรืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนขาดอะไรไปก็คือแว่นครับ ก็เลยแบบช่วงหลังๆก็เลยแบบพกพกแว่นออกมาบ่อยนะครับ
คุณแว่นผมก็แว่นครับ
เนี่ยคุณ
แว่นหนึ่งแว่น
ฝาแฝดไหมเนี่ย
อันนี้ก็คือเป็นแว่นสีขาวนะครับ ก็มีอันนึงเป็นแว่น
อ่า
ใช่
เฮ้ยผมอยากได้แว่นกรองแสงบ้างอะ
โอเคครับ
ลุค nerd nerd
nerd nerd
nerd nerd เด็กเนิร์ด
hot nerd
สามชิ้นที่ผ่านมาคือเหมือนกันหมดเลยนะ
เออเพราะว่าผมไม่ได้เตรียมกันนะ เอาจริงๆ ชิ้นต่อไปของผม iPod ครับ ผมจะใช้คู่กันกับ iPad ฮะ เพราะว่าจะชอบฟังเพลงไปด้วยเวลาแบบตอนนั่งแต่งรูป ตอนอ่านบท ตอนอ่านบทผมจะชอบฟังแบบดนตรีที่เป็นแบบคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะทำให้ผมแบบมีสมาธิในการอ่านบทประมาณนั้นครับผมก็เลยขาดไม่ได้ครับ เพราะว่ามันตัดเสียงรบกวนได้ด้วย
ครับชิ้นต่อไปของปอก็เป็น
อย่านะ
Invisalign ครับใช่ครับไม่มีอะไรเปิดมาก็จะเป็น
อ๋อ แค่นี้เลย โอเค เจอฟัน
ไม่ใช่ฟันนะเป็นแบบที่
อ๋อครับ
ใช้กัดให้มันใช่ครับ
ชีวีสุดท้ายแล้วครับ ผมคือลิปมันครับ เป็นคนที่ขาดอะไรก็ได้แต่ไม่ขาดลิปมัน ผมรู้สึกว่าเวลาปากมันแห้งแล้วมันแบบมันไม่สบายหน้าไงไม่รู้อะ
ไม่สบายหน้า
ผมก็เลย ใช่ไหมรู้สึกว่าเป็นไหมแบบเหมือนขาดเลยไปปากมันแห้งก็เลยต้องต้องมีครับ จริงๆมีหลายอันมาก
ชิ้นสุดท้ายของปอก็เป็นลิปแล้วกันครับ เป็นแต่ของปอเป็นลิปหนึ่งสอง
สาม
สามแล้วก็สี่ครับเป็น
สี่
ลิปสีรวมๆกับลิปมันแล้วก็บางอันก็เป็นลิปมันที่มีสีใช่ครับและนี่นะครับก็คือ
อ่า
What's in my bag ของปอกับพี่เชนนะครับ พันนี่ชื่นชอบคลั่งไคล้แวมไพร์มากเป็นพิเศษหรอ
ไม่ได้คลั่งไคล้แต่ฉันเป็นแวมไพร์
คนนี้ใช่มั้ยที่ทำให้พี่ไม่กลับบ้านอะ
เออน่าก็เขารู้จักกันอะ
ครับผมผมรับบทเป็นพันครับแวมไพร์ที่อยู่มาหลายร้อยปีครับ
ปอรับบทเป็นโยครับโยก็จะเป็นนักศึกษานิเทศครับที่ มีความแบบสดใสร่าเริงแล้วก็วันหนึ่งก็ไปได้เจอกับพันครับแล้วก็ย้ายเข้าไปเอ่ออยู่หอพักเดียวกับเขาเพื่อที่จะตามสืบเรื่องราวของเขาครับ
ครับก็มีความท้าทายอยู่แล้วครับพอผมได้เห็นบทตอนแรกผมก็คิดว่าเอ้ยคงไม่ยากหรอกแวมไพร์อาจจะแบบว่า keep cool ๆไม่ค่อยพูดเลยแต่พอเอาเข้าจริงแล้วผมรู้สึกว่าทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่าเรานิ่งแต่เรามีอะไรแบบผ่านทางสายตาหรือว่าขยับนิดเดียวแต่สื่อถึงอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มีความยากอยู่เหมือนกันครับ
สำหรับปอนะครับเอ่อซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกครับใน ในวงการเลยแล้วก็ในบรรดาทั้งหมดของชีวิตปอเลยครับก็ตื่นเต้นครับแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อยังมีหลายๆ part ที่อาจจะต้องทำการบ้านมากขึ้นครับอย่างเช่นอ่านบททำความเข้าใจบทอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สำหรับผมนะครับก็เราทำไปอย่างเต็มที่เนาะก็คาดหวังว่าจะเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนครับแล้วก็ทำให้ทุกคนมีความสุขขึ้นเล็กๆน้อยๆในทุกคืนวันพุธครับใช่
คาดหวังว่าแบบอยากให้ทุกคนมีความสุขครับแล้วก็ได้เสียงหัวเราะเพราะว่าอย่างที่น้องบอกเลยว่าซีรีส์ของเราเป็นซีรีส์ romantic comedy ครับเห็นในมุมมองของแวมไพร์ที่อยู่ในประเทศไทยว่ามันจะเป็นยังไงครับ มันมีความ contrast ระหว่างแบบแวมไพร์ภาพจำที่ที่เราเห็นว่าแวมไพร์มันต้องแบบ รวยต้อง keep look ต้องอะไรอย่างเงี้ยครับต้องกลัวแสงกลัวกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในเรื่องนี้คือฉีกทุกกฎครับแต่ยังมีความเป็นแวมไพร์แล้วก็ยังมีเกี่ยวกับเลือดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็ส่วนตัวปอนะครับคิดว่าความสนุกของเรื่องนี้มันคือคือพี่แชมป์เนี่ยเขาใส่ character เข้าไปในซีรีส์เรื่องนี้แบบอย่างแน่นๆเลยนะฮะแล้วก็จัดเต็มมากก็เลยคิดว่าตัว character ของแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะทำให้เนื้อเรื่องมีความแบบว่าสนุกและก็น่าติดตามมากขึ้นครับ
ใช่ครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเพลงครับผมรู้สึกว่าเพลงตั้งแต่ฟังมาเพราะว่าบางอันผมก็ไม่รู้ใช่ไหมแล้ว ตอนที่ on แล้วถึงจะจะได้ยินอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเพลงเพราะทุกเพลงเลยครับผมอันนี้ก็น่าจะ ทุกคนน่าจะชอบครับ ผมรู้สึกว่าก็ปกปกตินะครับแบบว่าเหมือนเหมือนซีรีส์ปกติ
จริงๆ จริงๆผมคิดว่ามันก็อาจจะไม่ได้ต่างกับนักแสดงทั่วไปสักเท่าไหร่แต่คิดว่าการที่เป็นนักแสดงซีรีส์วายมันอาจจะช่วยให้เราอาจจะช่วยเป็นกระบอกเสียงหรือว่าเป็นแบบว่าให้ทำให้คนเนี่ยเข้าใจ community ของเรามากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ
ชิลมาตลอดนะแต่ว่ามันมีอยู่คิวหนึ่งที่แบบว่าเราถ่ายที่ดาดฟ้ากันเนาะเป็นคิวที่โหดมากร้อนมากครับประมาณนั้นแต่โดยรวมก็คือเวลาทุกครั้งที่ตัวผมเองอะมากองผมรู้สึกว่าเหมือนมาเจอเพื่อนมามาตื่นเช้ามาทำกิจกรรมกับเพื่อน feel นั้นเลยครับ
ก็บรรยากาศในกองถ่ายก็สนุกดีครับก็ข้าวกองอร่อย <laughs> ใช่
เหมือนเดิม
<laughs>
ดีนะครับเพราะว่าตอนตอนแรกที่รู้ว่าต้องต้องทำงานกับน้องก็อาจจะแบบว่ามีมีเกรงบ้างเหมือนเหมือนได้เล่นซีรีส์เรื่องแรกเหมือนกันนะแต่ทั้งที่อันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่สองผมรู้สึกว่าผมเองก็ใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราแนะนำน้องยังไงดีเราจะเข้าหาน้องยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับตอนแรกก็มีเกรงๆบ้างแล้วก็สักพักหนึ่งพอผ่านไปก็เหมือนได้มีเวิร์กช็อปมีการเรียนการแสดงแล้วผมรู้สึกว่าเออเราก็เริ่มเริ่มสนิทกันมากขึ้นเจอกันที่กองอะไรเงี้ยก็ทุกอย่างก็โอเคครับ
สำหรับปอก็ดีใจครับพี่เชนเป็นนักแสดงที่มีประสบการณ์นะครับแล้วก็หลายๆครั้งพี่เชนก็มีคำแนะนำดีๆให้แล้วก็แบบพี่เชนก็เป็นคนใจดีเนาะบางทีก็แบบช่วยต่อบทช่วยทำให้ปอแบบเข้าถึงบทโยมากขึ้นหรือแบบในซีนนั้นมากแบบเข้าใจเข้าใจซีนนั้นมากขึ้นครับ
ครับผมก็บทของพวกเราสองคนเนาะกำลังจะทำภารกิจต่อไปก็คือร้านต้มเลือดหมูฮะกำลังพันเนี่ยกำลังจะเริ่มเปิดใจรับมนุษย์เข้ามาเป็นมิตรภาพแล้วก็ความสัมพันธ์ของโยที่มันก็เริ่มกำลังก่อตัวขึ้นนะครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามซีรีส์ของพวกเราด้วยครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับทุกวันพุธช่องสามเวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้าครับผม
แล้วก็สามารถติดตามย้อนหลังได้ทาง วี ที วี นะครับตอนห้าทุ่มครึ่งครับยังไงก็ติดตามกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
มันจะมีแวมไพร์แบบที่น่ารักน่ารักอยู่ด้วย ฉันไม่ดูดเลือดจากคอท่านหรอกนะ เชื่อฉันสิ ฉันเป็นแวมไพร์ดี
แวมไพร์ต้มเลือดหมู
ต้มเลือดหมูจงเจริญ